อ่ะสวัสดีครับ บ่าวข้าวต้มมัดนะครับพามาเบิ้งมื้อนี้พามาเบิ้ง ส่วน ส่วนของตัวเองครับ ส่วนตัวเองนะครับ บันทึกไว้เตือนความจำเจ้าของจักหน่อยนะครับ ว่าเจ้าของเฮ็ดสวนเป็นไดนะครับ อ่ะพื้นที่เห็นอยู่นะครับ เป็นกล้วยก็กล้วยนี่ กล้วยน้ำว้านะครับกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าเฮ้ยไม่ใช่ครับกล้วยหอมโอ้ว้าวก็บ่ถึกเนาะ กล้วยหอมครับปลูกมาปีแปดเดือนแล้วครับก็ยัง <laughs> บ่เติบบ่โตบ่เห็นเครือเทื่อนะครับ ในส่วนก็มี พืชที่ปลูกไว้นะครับประการหนึ่งก็คือผักหวานเนี่ยครับเนี่ยผักหวาน ผักหวานป่าครับผักหวานป่าไม่ใช่ต้นนี้ครับต้นนี้ครับกล้องมันซูมครับ ต้นผักหวานป่าครับ ปลูกแบบบ่มีพี่เลี้ยงครับปลูกแบบบ่มีพี่เลี้ยงแต่ก็เริ่มหาพี่เลี้ยงมา ซอยแล้วนะครับเนื่องจากว่าหลายคนบอกว่า ถ้าบ่มีพี่เลี้ยงนั้นนะครับ พืชก็ หรือว่าผักหวานป่านั้นก็ สิรอดยากเด้นะครับ ผมก็เลยฟ้าวไปหาพี่เลี้ยงมานะครับนี่ต้นต้นครับ ปลูกบ่ถึงเอ่อ ยังบ่ถึงปีครับ ได้ จากเดือนแล้วเนาะประมาณ เจ็ดแปดเดือนนี้บ่ครับ ประมาณเจ็ดแปดเดือนนะครับ สำหรับสวนของผมนะครับผักหวานประมาณ ยี่สิบกว่าต้นครับยี่สิบกว่าต้น นะครับปลูกแซมกับไอ้ ป่ากล้วยเนี่ยนะครับ ในกล้วยก็มี ต้น เงาะครับ เขาว่าน้ำหนาวแถว แถวน้ำหนาวนั้นเงาะจะดูแลง่ายที่สุดว่ากันครับผมก็เลยลงมาไว้ครับลงตรงนี้อยู่ประมาณมีหกต้นครับ <laughs> อย่างละเล็กอย่างละน้อยครับเนื่องจากว่าเกษตรทุนน้อยนะครับเกษตรทุนน้อยก็ ค่อยๆหาไปครับค่อยๆหาค่อยๆ เอ่อ เป็นว่าค่อยๆหาค่อยๆปลูกทีละอย่างนะครับเฮาเฮาบ่มีเงินเฮาก็ เฮ็ดสวนได้ครับแต่เฮาก็ลงอย่างอย่างละน้อยครับอย่างละน้อยไว้เพื่อนะครับเพื่อ เพื่อว่า อ่าเฮาจะได้ได้ บ่ลำบากหลายนะครับถ้าลง ลงอย่างเดียวนะครับโดยเฉพาะ พืชนะครับซื้อมาลงเทีเดียวก็ ใช้ทุนหลายได้นะครับใช้ทุนหลายก็ทำให้ เฮาบ่มีทุนตรงนั้นเฮาเฮาอาจที่ท้อนะครับ ในส่วนของผมก็เป็น ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือ การการขาดน้ำครับขาดแหล่งน้ำขาดระบบน้ำ แต่ผมใช้แบบใด <laughs> ใช้รถ แก้น้ำมาครับแก้น้ำแล้วก็เอาบัวมาหิ้วหดนะครับที่เห็นอยู่นี่เป็นต้นอะโวคาโดครับอะโวคาโด นะครับทีแรกก็บ่อยาก บ่ตั้งใจปลูกเพิ่นหรอกครับแต่พอดี ทุเรียนมันตายครับ ทุเรียนมันตายก็ลองเออลองหาพืชชนิดใหม่ที่ ลงมาแทนหลุมเก่าหรือว่าจุดเก่าที่ทุเรียนมัน เคยตายนะครับก็เลยเอาอะโวคาโดมานะครับอะโวคาโดก็ใช้แบบการเพาะเมล็ดนะครับ เพาะเมล็ดแล้วก็มาปลูกลง ก็คิดว่าถ้า ถ้ามันโตนะครับก็สิหายอดพันธุ์ดีนะครับมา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 เสียบหรือว่ามาเปลี่ยนได้นะครับ อันนี้ก็เป็นทุเรียนครับ ทุเรียนก็คิดว่าต้น ต้นนี้ก็ประมาณปีแปดเดือนครับปลูก ปลูกหลายๆอย่างนะครับปีแปดเดือนตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ ทีแรกลงเป็นห้าสิบครับโลเหลืออยู่ประมาณยี่สิบสามต้นครับ หลังจากที่หนาวที่ผ่านมาเพิ่นตายไปเยอะนะครับตายไปเยอะ โซนข้างบนนะครับโซนข้างบนก็มี ทุเรียนแด้ครับทุเรียนกับ อะโวคาโดเนี่ยนะครับ อะโวคาโดก็แซมกับ ต้น ทุเรียนที่ผมปลูกไว้นะครับเพราะว่า หนึ่งทุเรียนมันมันบ่รอดครับก็เลยปลูกเอาอะโวคาโดมาแทนนะครับ ส่วนทุเรียน ผมปลูกแบบอินทรีย์นะครับปลูกแบบอินทรีย์ก็เลยทำให้ หนึ่งการเจริญเติบโตของเขาช้านะครับสองนะครับสองคือโรคแล้วก็แมลงกระสิหลายนะครับ อย่างนี้ครับเริ่มมีอาการของโรคให้เห็นนะครับก็คือโรคราสนิมหรือราน้ำค้างนะครับตามใบหลังจากที่ฝนหายไปนะครับนะครับ นะครับ เกือบเกือบเปลี่ยนเกือบทุกต้นนะครับที่ ลงเบิ่งแปลงถามว่าผมใช้ แบบใดตอนนี้ยังครับ <laughs> ยังหาการแก้ไขปัญหาตัวนี้บ่ได้ครับ ก็เลยยังปล่อยไว้อยู่ครับก็ปล่อยแล้วก็ สิเอา ในเรื่องของสิไปหาครับ ไตไตไตโคลามานะครับเชื้อราเนี่ยนั่นนะครับมา มาฉีดพ่นทางใบให้เบื้องก่อนนะครับว่ามันจะมีการตอบสนองดีบ่นะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังหาอยู่นะครับ อย่างต้นนี้ก็ เป็นเกือบทุกต้นนะครับหลังจากที่ฝนทิ้งช่วงไปประมาณ อาทิตย์กว่าๆแล้วครับอาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งที่ มีปัญหาตอนนี้ครับมีปัญหาตอนนี้ก็คือ ราสนิมครับราสนิมตามใบนะฮะ แล้วก็มีแมลงกัดกินใบได้ครับแมลงกัดกินใบแบบหูขาดๆเคิดๆนี่แม่นเบิดนะครับ ตอนนั้นเป็นป่าครับ มาดู สวนกันต่อครับย่างไปเบิ้ง นะครับทุเรียนบาง ปีแรกนะครับระหว่างปีแรกปีกว่าๆนะครับแทบแทบจะทำให้ท้อใจคือกันครับการปลูกทุเรียนของผม เพราะว่า บ่มีการเจริญเติบโตไปหน้าครับ ซึ่งต่างจากกับผู้ที่ ใช้เคมีครับใช้เคมีก็ทำให้ทุเรียนนั้นโตเร็วได้หรือว่าเพื่อนมีประสบการณ์ก็สิโตเร็วได้ครับอย่างต้นนี้ครับต้นนี้ก็ผมปลูกก็พร้อมๆกันครับปีแปดเดือน ช่วงที่แรกแทบจะบ่มีใบเลยครับเพราะว่าเป็นก้านธูปเลยนะครับ ก็ทำให้ท้อใจครับแค่เป็นก้านธูปแล้วก็มาพึ่งมาแตกใบช่วงนี้ครับ ช่วงต้นต้นฝนนะครับหลังจากที่เบิดหน้ามาก็เริ่มแตกใบเห็นเออก็ แสดงว่า ต้นนี้น่าจะนะครับ น่าจะรอดแล้วนะครับ เอาปลอบใจตัวเองครับ นี่ก็มี มีน้อยหนาครับ บ้านผมเอิ้นว่าเคียบนะครับลง แซมไว้นะครับ แซมไว้ทางนั้นแด้ทางนี้แด้ครับ เนี่ยครับ ต้นนี้ก็ ทุเรียนอีกต้นหนึ่งครับต้นเมื่อกี้นี่ก็ สูสูสีกับต้นเนี้ยครับต้นต้นนี้ก็สูสีกับต้นเพราะแฮบแฮบบ่เห็นใบเลยครับ ก็มาเห็นใบช่วงเบิดหนาวแล้วก็ต้นฝนมาก็เริ่มแตกใบนะครับเริ่ม นี่ก็เริ่มแตกเป็นรอบที่สองนะครับ ต่างกับต้นนี้ครับต่างกับต้นนี้เหลือเกินนะครับต่างกับต้นนี้เหลือเกิน ต้นนี้ ปลูกพร้อมกันครับขนาดปลูกพร้อมกันก็คือ หนึ่งปีแปดเดือนครับแต่สภาพต้นเขาครับเบิ้ง ความสูงกันประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้า <laughs> ประมาณพูดนะครับเนี่ยครับ นะครับ ก็ เริ่มที่ นะครับเริ่มจะ แตกใบได้ดีครับแตกใบได้ดี โดยเฉพาะ ช่วงนี้นะครับช่วงนี้เป็น ช่วงฝนนะครับช่วงฝนถ้าเขาได้น้ำได้ปุ๋ย นะครับ ก็ทำให้ยอดของเขาได้เดินได้ดีนะครับเริ่มใบใบเริ่มจะแก่แล้วนะครับ ก็อยากเห็นให้มันแตกยอดอีกจากรุ่นหนึ่งอยู่ครับ เพื่อ เพื่อให้ทันหนาวนะครับตอนหนาวจะไม่ได้มีปัญหาอีกนะครับ อันนี้อีกหนึ่งต้นนะครับอีกหนึ่งต้นที่พอพอเบิ่งได้นะครับพอเบิ่งได้พอให้ คนเฮ็ดหรือคนปลูกนั้นอุ่นใจนะครับแล้วก็มีกำลังใจหน่อยนึงนะครับต้นนี้เช่นเดียวกันครับต้นนี้ก็เริ่มแตกใบได้ดีนะครับ มาปีปีครึ่งนี้นะครับ ปีครึ่งครึ่งทุเรียนของผมเริ่มที่จะ อ่าบางต้นเริ่มตอบสนองได้ดีนะครับ ส่วนปีแรกๆนั้นแทบที่จะบ่เห็นเลยครับแทบบ่เห็นว่าจะเป็นต้นทุเรียนเลย ครับถามว่าท้อบ่ท้อคือกันครับ เพราะว่าผมบ่มีระบบน้ำคือเพิ่นนะครับ ก็ต้อง ขนน้ำมาครับขนน้ำมาจาก แถวบ้านนะครับสิบกว่าเกือบสิบกิโลนะครับ บรรทุกรถมานะครับ แล้วก็ มาหิ้วน้ำหิ้วบัวรถนะครับ อ่ะนี่นะครับบันทึกความทรงจำครับผู้ใดที่ คิดอยากทำการเกษตรครับเฮ็ดไปทีละน้อยครับเฮาบ่มีทุนอย่างผมเองก็ได้ครับ ผมก็บ่มีทุนครับ ก็ซื้อมาลงเที่ยละต้นสองต้นครับ งวดละต้นสองต้น ให้คิดซะว่า อย่างครับเฮา ซื้อหวยไปบ่ถืกเฮาเบิดเงินหลายกว่านั้นนะครับ ผมก็เลยคิดเรื่องนั้นนะครับ ก็เลยเอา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 เงินที่ซื้อหวยนะครับ แต่ละงวดแต่ละงวดเนี่ยเอามาซื้อต้นไม้ปลูกนะครับ ดีกว่านะครับ ผมเล่นหวยเก่งครับลอตเตอรี่นี่หกเจ็ดแปดใบทั้งที่เงินรายได้ก็มีเดี๋ยวนี้เริ่มถอยๆแล้วครับ เริ่มได้ถอยแล้วก็เริ่ม หันมา หันมาปลูกทางต้นไม้แทนนะครับ ต้นไม้แทน ในเรื่องของลอตเตอรี่แล้วครับบ่หวังโชคลาภละนะครับบ่มีโชคก็ ต้องแสวงหาด้วยตนเองแบบนี้นะครับอันนี้อีกต้นหนึ่งนะครับที่เพิ่นเริ่มตอบสนองดีนะครับ เอาข้อความชี้แนะครับจากผู้ทำการเกษตรและประสบความสำเร็จนะครับ ในแบบอินทรีย์กันแล้วกันนะครับ ผมถ่ายแล้วก็บันทึกไว้ให้เจ้าของเบิ้งนะครับโดยการเติบโตหรือว่าผู้ใดมี ข้อชี้แนะอย่างผมผมก็สิได้ นำมาปฏิบัติกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ